คำถามจาก Facebook นะคะ หลวงตาคะ สวดมนต์เสร็จแล้วเผลอหลับนะคะ ฝันว่าวิญญาณมาทำร้ายค่ะ สะดุ้งตื่นมาสวดมนต์อีกค่ะ แล้วก็เผลอหลับอีก วิญญาณตนเดิมเนี่ยเขาก็มาทำร้ายอีกค่ะ
อ้าวก็มันรออยู่ไง มันรอจะทำไมไม่แผ่ให้มันล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ นึกถึงพระ กำพระก็ได้นี่ก็แล้วแผ่ให้มันไปหลวงปู่ส่งมันไป จบ
ไม่ว่าเราจะฝัน เจอสถานการณ์อะไรก็ตามที่มันไม่ดี ให้เราแผ่ย้อนหลัง
แผ่ย้อนหลังนะฮะ
แล้วถ้าเจอฝันว่าเจอในสิ่งที่ดีล่ะคะ
เอารับมาดิ ฝันไม่ได้โชคก็รีบรีบหน่อยนะ พรุ่งนี้เลยอะไรประมาณนี้
แล้วคนที่ฝันแล้วจำไม่ได้อะคะหลวงตา
อ๋อจำไม่ได้ <laughs> มันยังไม่ถึงเวลา คนที่ฝันแล้วจำไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา
คำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าพี่ยักษ์ทองทิพย์ช่วยเรื่องอะไรคะ
จะให้เขาช่วยเรื่องอะไรล่ะ เขาช่วยได้ไม่ทุกเรื่องหรอก จะให้เขาช่วยเรื่องอะไร
เรื่อง ทรัพย์ เรื่องป้องกัน
เรื่องทรัพย์มันคงยากนะฮะมันที่เรามีหรือเปล่า เรามีเขาก็เรียให้ได้อยู่นะ ถ้าไม่มีต้องทำใหม่ ทางที่ดีคือให้เขาดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ ตัวเราครอบครัวญาติ เพราะเขาเป็นทิพย์ใช่ไหม เป็นทิพย์เป็นวิญญาณเนี่ยถ้าบอกเขาให้ดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ ญาติเราผัวเราเมียเราลูกเราธุรกิจเรา เพราะเขาเห็นนะเขาเป็นทิพย์ เราอธิษฐานเนี่ย ไม่ให้มีอันตรายไม่ให้มีอุบัติเหตุอุบัติภัย อย่าให้กินในสิ่งที่มีพิษอะไรพวกนี้มันจะได้เป็นโรค เขาเป็นทิพย์เขาจะ สามารถจะเบนได้ไง เข้าใจไหมปลอดภัยอุบัติเหตุอุบัติภัยใน ชีวิตชั่วชีวิตนั่นแหละทั้งลูก แต่ต้องนึกถึงเขานะ สวดมนต์ให้เขามาโมทนาบุญตลอดชีวิตนะไว้
แล้วพี่คุดล่ะคะ
เหมือนกัน ในโลกวิญญาณเองอธิษฐานเหมือนกันนะ พวกนาคพวกครุฑกุมภัณฑ์ยักษ์พวกนี้ ถ้าตุโลบรรณสีต้องอธิษฐานอย่างนั้น ถ้ามีทรัพย์ก็ขอด้วยนะจ๊ะ ทำบุญไป บุญต่อบุญ
คำถามจากในนี้นะคะ
อ้าวในนี้มีคนถามด้วยเหรอ มีไม่กี่คน
หนูพูดสิคะคำถามจาก Facebook ค่ะ เขาถามมาว่าขณะที่เขาสวดมนต์ค่ะ เขานึกถึงพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาจะมีอาการร้องไห้ตอนที่สวดมนต์ตลอดเวลาเลยค่ะ
ก็ถูกแล้ว นึกถึงพ่อ ก็ถูก ก็ถึงบิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวรผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
หลวงตาคะ การที่ เราสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่เขาร้องไห้อยู่ด้วยเนี่ยค่ะ
วิญญาณไปจากคน เข้าใจไหม เพราะนั้นวิญญาณไม่น่ากลัว วิญญาณเนี่ย ถ้าลำบากก็น่ากลัว เพราะเป็นอันตราย เขาอาจจะทำอันตรายเราได้พูดหนึ่ง ถ้ามี ปัญหาในอดีต ทำไมโบราณก็ถึงห้อยพระ นั่นนะป้องกันอันตรายเรื่องของโลกวิญญาณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราคือเจ้ากรรมนายเวรเราเคยด่าเคยว่าอะไรเขาเนี่ย แต่เขาจำได้แต่เราปัจจุบันมันมืดสนิท <laughs> เราจำไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องห้อยพระ เพราะหลวงพ่อจึงไม่ห่างจากพระ หนักเป็นเบาท่านว่า อันตราย คนโบราณเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยเหมือนคนจะตายเนี่ยเขาจะไม่ห้อยพระในส่วนใหญ่ลืมหมดเลย ไม่ห้อยฮะ พี่ถามดิ อันนี้มันหมดแล้ว
มันไม่บังเอิญเหรอครับหลวงตาทำไมแบบช่วงจังหวะที่ดวงจะถึงฆาตแล้วเราก็ลืมห้อยพระทั้งๆที่ห้อยอยู่ทุกวันครับ
น้อยกรรมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะตุ กรรมมัน เวลาเข้าเนี่ยมันร้อน เคยเห็นหลายคนละร้อน คนโบราณถึงบางคนจะตายเห็นหัวไม่มียังมีเลย เอ้าหัวไปไหนวะสักพักกลับตายแล้วไง มันเป็นลางสังหรณ์นะ จริงลางสังหรณ์เรามีทุกคนแหละ ในอดีตตั้งแต่เด็กมาเนี่ยลางสังหรณ์นะมีทุกคนนะ แต่มันห่างหายไปตอนนี้เพราะเรื่องของวัตถุพวกนี้ ทำให้ลางสังหรณ์หายไม่ค่อยไหว้พระสวดมนต์ ทำไมเขาต้องไหว้พระสวดมนต์ตอนเย็น เพราะเขาล้างคลื่นกลางวัน
ทั้งวัน
เขาจะอยู่กับพระ อยู่กับพระ กราบพระแล้ว ไหว้พระสวดมนต์เพราะจิตก็อยู่กับพระ ทีนี้เวลานอนอ่ะมันก็ตามไปที่นอนก็นอน ไม่ฝันร้ายส่วนใหญ่จะฝันไปที่พระ มันขยะ แต่นี้ถ้าเราไม่ล้างขยะ กลางคืน ไอ้ยายเจี๊ยบยายเจี๊ยบ เอานี้เมียไปหายายเจี๊ยบ สะดุ้ง
เมียถาม
ละเมอยายเจี๊ยบยายเจี๊ยบ
เจี๊ยบคือใคร
เมียก็ มันไปด้วยไง มันไปที่ฝันนะเหมือนคนเล่นไพ่อ่ะ คือไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์พอนอนเอาแจ็คแมมแจ็คแมม มันตามไปกลางคืนตู้ ไม่สังเกตเวลาตู้นอนนะ
ครับ
นอนข้างๆคนนอนข้างๆจะรู้ว่าคนที่ละเมอคนที่ฝันเนี่ยรู้ เพราะนั้นผัวเมียถ้าสังเกตได้ง่ายๆมันมีปัญหาให้มันกินเยอะๆผัว มันต้องนอนแน่นอนนะแล้วมันต้องฝันนะวันเนี้ย มันต้องฝันสักวันนึงอ่ะ มันจะละเมอฝันว่าเอ้ยนัดไว้ทำไมไม่มาอะไรเนี่ยเมียสงสัยเลย เอาจริง แต่เมียต้องคอยระวังอยู่นะอย่าห้ามนอนนะเว้ย
หลวงตาอย่างเวลาเราฝันว่าเราวิ่งไปหนีผีอะไรเงี้ยพอตื่นมาทำไมเราถึงเหนื่อยจริงๆครับหลวงตา
เหนื่อยครึ่งเดียวตุ ครึ่งเดียวนั่นแหละ
ครับ
เพราะมันไปที่จิตเนี่ย จิตควบคุมมันอยู่เนี่ยควบคุมธาตุอยู่แต่ถ้าเราวิ่งจริงๆมันเหนื่อย 100% ขนาดเราฝันวิ่งเข้ามายัง หอบแหกเลย
ถ้าอย่างนั้นเวลาเราฝันไปทำบุญเราก็ได้จริงๆครับหลวงตา
ได้ดิ ทำไมจะไม่ได้ <coughs> เอาให้หลวงตาหากินความฝันนึงจะเป็นฆราวาสแล้ว หลวงพ่อท่านสอนไว้กลางวันทำงานนะ บางทีก็ลืมสวดมนต์นั่นแหละใช่ไหม มันมีทางโลกมั่งนะเวลาเองนอนเองต้องสวดให้หลับ ไม่นานก็ไม่ฝันร้ายมันก็ไปฝันไปทำบุญนะ มันดึงอดีตตุ
ความฝันนะครับ
ฝันไปเรียนอาคมมั่งฝันไปสักยันต์มั่งฝันไปเทศมั่งนู่น ถ้าเคยมีนะ
ครับ
ถ้าเคยมีบันทึกไว้ เหมือนปัจจุบันนี่แหละ ปัจจุบันกรรมที่มันส่งผลที่เราไม่ค่อยได้สังเกตคือ จากตาหูจมูกลิ้นกาย กรรมนะทั้งดีและไม่ดีด้วย ผัวเมียด่ากันทำไมมันมาเร็ววะ มันโกรธไง ใช่ไหมหัวไม่ดีทั้งนั้นกรรมอย่างอื่นก็เหมือนกัน พวกที่ป่วยพวกที่อุบัติเหตุพวกอะไรก็ตามเถอะ มาจากตานี่แหละ พอเราตาเห็นปั๊บยังชี้เนี่ยขับรถไปไหนไม่สวดมนต์นะ ไม่ชีก็สังเกตละไอ้คันนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันทำเนี่ยถ้าไม่ชีเคยทำนะเห็นปั๊บรู้เลย เฮ้ยนี่หมูนี่ทำได้เลย นั่นนะคืออดีต มันก็จะย้อนเลย ย้อนอดีตทันทีเลย เหมือนแม่ชีมีผัวหลายคนแหละ ถ้าเห็นหลังๆเอ้ยผัวเก่ากูนี่หว่าไหนมา ไม่เมียเก่ากูนี่หว่าเนี่ยประมาณนั้นนะ คือปัจจุบันเนี่ยมันย้อนอดีตนะแล้วมันไปอนาคตไง กรรมเหมือนกัน ทำไมท่านให้สวดมนต์เพราะเบรกพวกนี้ไง เมื่อก่อนหลวงตา ผ่าน เดินผ่านแฟนเก่า จำมันไม่ได้เลย ผ่านไปเฉยก็สวดมนต์ไป โหไปตั้งไกลแล้วมันวิ่งมาเอ้ย ตีหลังเลยจำไม่ได้ได้ไงเนี่ยประมาณนี้แหละ จำไม่ได้ ลืม มันไม่รู้เราสวดมนต์ไงเข้าใจไหม มันดีนะคือปัจจุบันกรรมมันตัวปิด ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นตัวปิดเข้าใจไหม ถ้าเราเข้าใจเรื่องปัจจุบันกรรมเนี่ย สุดยอดเลยฮะ เพราะนั้นตุเนี่ย ปัจจุบันกรรมเนี่ยต้อง บันทึก ใช่ บันทึกบุญนะ เวลาสาวๆมาบันทึกอยู่มันก็ไม่บันทึกอย่างอื่นแล้ว มันเห็นก็เฉยๆ ใช่ไหมเห็นแล้วมองเฉยๆแต่ตู้ไม่บันทึกอะไรเนี่ยไม่ทำกรรมฐานเนี่ยเห็นปั๊บเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้เตี้ยอย่างนี้สูงอย่างนี้หน้าบานอย่างนี้ไปโน่นแล้ว จริงไหมล่ะ ก็ถูก <laughs> นี่เรื่องจริงนะเนี่ยพูดเนี่ย
ใช่ครับ
จริงเรื่องจริงเลยเนี่ยเพราะฝึกมาแล้วไง ฝึกจน เดินไปตามก้น เห็น เดินไปตามสาวๆเนี่ยหน้ามันเป็นยังไงวะคนนี้คนนี้หลวงปู่ให้มันหันหน้ามาหน่อยพับเลยหันมาโอ้ยไม่สวยไว้ สวดมนต์ดีกว่า
อ๋อ
สวดมนต์ดีกว่า ทดลองทดลอง การฝึกมันต้องทดลองใช่ไหมเมื่อก่อนพูดถึง
อืม ครับ
เมื่อก่อนยังไม่รู้อะไรมาก พูดถึงว่า หลวงพ่อท่านว่าถ้าเองอยู่กับข้าเนี่ยเองนึกเถอะ ได้ท่านบอก เรื่องแค่นี้ท่านไม่ได้มีเรื่องอะไรนักหนาใช่ไหม
ค่ะ
อยากกินส้มตำอย่างเงี้ยไก่ย่างอย่างเงี้ยพิซซ่าอย่างเงี้ยโอ้ยเรื่องเด็กนะ จะล้านสองล้านเนี่ยเรื่องใหญ่แล้ว ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหม
หลวงตาครับ อย่างเวลาที่มีคนคิดไม่ดีหรือคิดร้ายกับเราครับแต่ถ้าเราห้อยยักษ์หรือห้อยครุฑอยู่อย่างนี้เขาจะไปจัดการให้เราไหมครับ
มัน อย่าไปใช้ท่านดีกว่า หลวงตาว่าถ้าสวดจักรพรรดิเนี่ยเขาคิดเนี่ยมันเด้งกลับไปมากกว่านะ
อ๋อ
พอขึ้นจักรพรรดิเวลามาทั่วโลกเลย มาที่เราเนี่ย
ครับ
ลองคิดดูขึ้นมันเยอะไหม เขา
เยอะ
คิดไม่ดีเนี่ยมันกลับไปหาเขาเนี่ย ปากเบี้ยวนะฮะ เจ็บคอนะ เจ็บคอนะฮะ คิดไปคิดมานะมันไม่คิดแล้วเฮ้ยคิดไอ้ กูคิดถึงมึงทุกทีกูปวดหัวทุกทีแล้วประมาณเนี้ยมันก็ไม่คิดอ่ะ
ทั้งนี้เราต้องอยู่กับบทสวดบ่อยๆเป็นเกราะป้องกันตัว
ใช่ ถูก แล้วมันจะมีเส้นพิเศษด้วย จริงมันออปชั่นเยอะนะเว้ย
หลวงตาคะแต่มีคนนึงค่ะเขาถามมาทาง YouTube ค่ะว่า ลูกชายเขาห้อยพระหลายองค์แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุอยู่ค่ะ
ทำไมอ่ะ กรรมไง เข้าใจไหม กรรมมาเนี่ยพระก็หนีแล้ว ยกเว้นกรรมดี <laughs> หลวงตาเห็นคนห้อยพระนะแต่อมพระนะยังโดนยิงตายเลย กรรมเขาเอง คือปัจจุบันมันมาจากอดีต ปัจจุบันมันมาจากอดีต ใช่ไหมล่ะไอ้ปัจจุบันคืออนาคต ห้อยพระมันไม่เหมือนสวดมนต์ ห้อยเฉยๆเวลาเรานึกถึงพระเนี่ยพระกับเราอยู่ด้วยกันไหม อยู่ เราไม่นึกถึงพระพระท่านก็อยู่ท่านก็สว่างอยู่แต่เราจิตเราไปไหนไม่รู้กรรมมันมาไหมมาตาหูจมูก ไปมันก็ดึงกรรมมาแล้วพระท่านก็สว่างอยู่แต่จิตเราไปที่กรรมนู่น มาที่เรา
แต่พระก็ช่วยคลายจากหนักให้เบาแล้ว
ได้อยู่ ถ้าตาย ก็บาดเจ็บ ไม่ถึงกับตายว่านะ
หลวงตาอย่างคนที่เขาตายที่เขาเรียกว่าตายโหงครับอันนั้นคือกรรมประเภทไหนครับ ทำไมเขาถึง
ปาณาติบาตทุบ ทรมานสัตว์มนุษย์ ทรมาน เหมือนที่เราเห็นเขาทรมานเวลาจะกินโน่นกินนี่ เหมือนเขาย่าง ปลาย่างอะไรพวกนี้แหละ ทรมาน
แล้วลักษณะการตายแบบนี้ การส่งวิญญาณยากไหมครับหลวงตา
ง่ายกว่า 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 โดนผัวฆ่าตายโดนเมียฆ่าตาย อาฆาตไงไม่เอา พวกที่ผัวเมียกันเนี่ยเป็นญาติกันเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเนี่ย รักกันแล้วมาฆ่ากันเนี่ยนะ โอ้ตายแล้วอาฆาตมากนะ แพ้ไงก็ไม่เอา เอายาก ไม่แค่เอา โอ้ยอันนี้ ดึงมาทั้งผัวทั้งลูกเลย
หลวงตาอย่างชาวต่างชาตินะครับที่เขาสวดบทสวดจักรพรรดิไม่ได้แต่เขามานั่งฟังและรู้สึกสบายครับ เหมือนกันกับที
ก็ได้ดิ
่
มันสบายก็ถือว่าได้แล้ว
เขาสวด
ถ้าเขาไม่มาแสดงว่าไม่สบาย ถ้าเขามาแสดงว่า เขาชอบ
เมื่อกี้ยังค้างอยู่ค่ะหลวงตาเรื่องของการ แผ่บุญให้กับวิญญาณที่เขายังมีความอาฆาตอยู่
ต้องแผ่บ่อยๆนะ ถ้าเขาน้อมเมื่อไหร่ ก็ไปเมื่อนั้น
ค่ะ แล้วระยะเวลาที่วิญญาณนั้นยังอยู่กับเรายังอาฆาตเราอยู่เนี่ยค่ะ
อยู่
มันยาวนาน
หมดอายุ ตามอายุไขเขาอะ อายุที่เหลือคูณ50อะ อายุไขถึงเขาจะรอเนี่ยบางทีเขาก็รอไม่ได้แล้วไปเกิดแล้วเหมือนไป พิสูจน์ผานางคอยอะผานางคอยหลวงตาไปตั้งแต่เขาไม่ทำอะไรเลย โหฟิตจัดเมื่อก่อนเนี้ยตรงไหนที่มันถ้ำเทิมอะไร ตรงไหนที่มันมี ไอ้ที่มันซับซ้อนอะไรนะ แล้วผีดุที่ไหนนะโทรศัพท์มานี่ไปทันทีเลย โหไม่เห็นดุสักที่ไม่ดุสักที่เลย ไม่มีดุ มีแต่ผีอาฆาตอาฆาตโดยการฆ่า โดนฆ่าโดนทรมานอันนี้มีอยู่
หลวงตาเคยเล่าว่า ถ้าที่ไหนมีอุบัติเหตุใหม่ๆเนี่ยหลวงตาจะไป
ถูกเมื่อก่อนเนี่ยไป
ค่ะ
กรุงเทพอะอะไรกล้าๆนั่นนะตรงแถวสุขุมวิทแถวนั้นน่ะ
สันติกาผับ
นั่นแหละ วันแรกวันสองคุณตาก็โผล่แล้ว แต่ไม่ได้ลงนะเพราะคนมันเยอะ <laughs> ไม่กล้าลง ก็จอดรถแล้วก็สับเพกันสวดกันในรถนะ
แต่คนตายส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง
ฝรั่งเอาบุญทั้งนั้นนะ ตายแล้วไม่เอาบุญไม่มีหรอก ไม่ว่าศาสนาไหน
หลวงตาคะจริงๆแล้ว มนุษย์ที่เกิดมา ไม่มีศาสนาหรือเปล่าคะ
มนุษย์ที่เกิดมาต้องเตรียมตัวตายนะถึงไม่มีศาสนาต้องเตรียมตัวตาย อยากตายทรมานหรืออยากตายแบบยิ้มๆล่ะ มันก็ต้องฝึกเตรียมตัวตายไง ศาสนาทุกศาสนาเขามีตบะทั้งนั้นแหละไม่เห็นเหรอ ผู้นำศาสนาส่วนใหญ่ตายนะเป็นพรหมนะ ส่วนใหญ่เลยนะ ผู้นำใหญ่ๆเป็นพรหมนะ เพราะมันบริกรรมมันสวด มันร้อง เพลงก็ถือว่านั่นนะ ตัวเมตตาเลยฮะเป็นพรหมเลยฮะ ว่าเพลงเนี่ยเพลงเมตตา
เราไปฟังไม่รู้เรื่องเรายังนั่งสบายเลย
ใช่เรานั่งฟังแบบ สบายเลย
ค่ะ อันนี้ต่อจากคำถามที่ลูกชายห้อยพระแล้วก็เจออุบัติเหตุนะคะ ตอนนี้ลูกชายเสียชีวิตแล้วค่ะ ผู้ที่เป็นแม่สวดให้เขา เขาจะได้รับบุญไหมคะหลวงตา
ได้อยู่ นั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นลักษณะงั้นน่ะ เราจะตายก่อนกำหนด เพราะปาณาติบาตนะ แต่ถ้าเขาฝึกกรรมฐานเนี่ย เขาจะมีชีวิตอยู่นะ เพราะคนฝึกกรรมฐานเนี่ยสวดมนต์อย่างเงี้ยใครมาสวดมนต์เนี่ย พวกจ่าตุมเขาดูแลอยู่พวกยักษ์นาคครุฑพวกเนี้ย เขาดูแลเพราะอะไร
ก็ได้บุญ
เพราะเอาความสว่าง ตัวเองสว่างแถวนั้นก็สว่างด้วยไง ถ้าเราเห็นเนี่ยเราต้องสวดแน่นอนนะ มันเป็นประโยชน์เนี่ย
เมื่อวานนี้ที่ขณะที่หลวงตากำลังให้พรที่สันกำแพงอะค่ะ มีลักษณะเหมือน เป็นฟองอากาศผุดขึ้นจาก พื้นดินนะคะ แล้วก็
มันถึงเวลามันก็ขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เรา มันถึงเวลามันก็ขึ้น เข้าใจไหม
ค่ะ
เราสวดทุกมนต์นะ ทุกวันนะ มันก็ขึ้นมาทีละหน่อย ไม่ใช่มันไม่ขึ้นนะ แต่กุงตาทดลองมาแล้วนะไม่อธิบายกันนะ ไม่ใช่ขึ้นเลยไม่ใช่ยิ่งญาติเราเนี่ยมันขึ้นทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย ถึงเวลามันก็ฟึบเลย แต่ถ้าเราทำไม่หยุดนะ เราเนี่ยตัวช่วยญาติอย่างดีเลยแหละ ผู้ที่เคย โลกวิญญาณได้ตกภูมิทั้งหลายเนี่ยเราเนี่ยช่วยอย่างดีเลยมนุษย์เนี่ยมีรูปมีนามนี่แหละ ช่วยเสร็จแล้ว เขายังบอกเลยนะเขาซ่อนทรัพย์ไว้ที่ไหนเขายังบอกนะบางคนนะบางวิญญาณนะ จริงสมัยหลวงตาฝึกกับท่านเขายังไม่เอาเลย เขาไปขุดด้วยสองคนด้วยเป็นทองแล้วก็ยังไม่เอาเลย ฝังไว้อย่างเดิม แถวอยุธยานี่แหละ อยุธยาเจอทองมาสองเที่ยวแล้ว พระพุทธรูปที่หักที่ซ่อมไปซ่อมนะ ข้างในก็เป็นทองเป็นนั่นด้วยเป็นอะไรนะ ที่ใส่หัวกษัตริย์อะ ใส่หัว เป็นทอง ก็เอาไว้ที่พระอย่างเดิมแล้วก็ปิด ยังอยู่ ไปบ่อยไปดูบ่อยว่าอยู่หรือเปล่า หลวงพี่อยู่หรือเปล่าพระอยู่หรือเปล่าไง สมัยก่อนไปหาหลวงพ่อแล้วจะไปซ่อมพระไง แถวนั้นอะ พระคอหักมั่งพระโน่นนี่เราไปซ่อมกัน
หลวงตาคะ บุญจากการที่เราซ่อมพระเนี่ยค่ะ
มันเหมือนกันกับสร้างพระ อย่าไปเชื่อเขา พระที่เราสร้างนะที่ซ่อมมันอยู่ที่ท่านอยู่นานไม่นาน ใช่ไหมอย่างเราสร้างพระเนี่ยมันก็มีความสว่างตอนที่เริ่มสร้างแล้ว อารมณ์ดีนะอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ได้ ที่เราบันทึกอะ บันทึกดีคือไม่ดีบันทึกดีคือดีบันทึกไม่ดีก็ไม่ดีไง มันก็ตายมันก็ย้อนแล้ว เข้าใจไหมย้อนในสิ่งที่เราทำในชาตินี้ แล้วเราย้อน คลื่นไหนล่ะก่อน มันก็ไปคลื่นนั้นน่ะ คลื่นดีก็ไม่ดีนะ อันนี้ไปเรียนกับหลวงพ่อมาเพราะว่าเราต้องการ ความศรัทธา ต้องการความเชื่อไง เชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมเรื่องนรกสวรรค์อะไรพวกนี้ เพราะเมื่อก่อนมันเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งอะ <laughs> จริงไหมอะไรพวกนี้เพราะเราไม่เห็นไง เราสัมผัสไม่ได้ไง เราฝึกเราก็ต้องไปถามท่านท่านก็ต้อง ให้ฝึกให้เข้าใจเรื่องของฐานไงเราจะได้ไม่ขี้เกียจเนี่ย เพราะเรารู้เราจะขี้เกียจไหมล่ะ ไม่ฮะเราก็ต้องทำเลยเพราะเราต้องตายแน่นอนแล้วก็เกิดไง แล้วสิ่งที่เราทำไว้ในโลกเนี่ยมันไม่ไปไหนไง ในอนาคตเรา มาอยู่ในโลกนะใช่ไหม อยู่ในโลกนะไม่ใช่ไปไหนแล้ว เริ่มต้นที่โลกจุดจบที่โลก ถ้าไม่จบก็เวียนไปเวียนมาในโลกนะเวียนก็เวียนให้ถูกต้องนะ เวียนให้มัน กำหนดได้ไง ยังไม่ชี้ ข้างหน้าจะเอาแบบไหนล่ะ จะเอาหล่อหรือจะเอาสวยล่ะ หรือจะเอาพอดี ก็กำหนดได้ไง มนุษย์ยังกำหนดได้เนี่ยมนุษย์โลกเราเนี่ยอยากเรียนอะไรก็ได้ไง บางคนอยู่ในท้องออกท้องเข้าท้องปั๊บอย่าให้เรียนหมอแต่ในท้องเลยอะ เรียนวิศวะเรียนอะไรในท้องอะไรก็ลงไปดิ เกิดมาก็ยัดเยียดให้มัน <laughs> เรียน ตายเหมือนกันเตรียมตัวตายแล้วก็ จะไปไหน ไปพรหมไปสวรรค์หรือเกิดเลย หรือไม่เกิด ก็ถูกแล้วอยู่แค่เนี้ย แล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เอาไปได้แต่ความรู้สึก หิ้วผัวไปก็ไม่ได้ หิ้วเมียไปก็ไม่ได้ไม่รู้จะเจอกันแล้วบอกข้างหน้า จบ